เหรอให้ยอดสวัสดีกับทุกคนเลย
ฮัลโหล โอ้ย
อัดยัง
อัดแล้ว
สวัสดีวันนี้เรามาอยู่กับ Five Nights at
ไอคิ วนั่งกลางดิคิว
เฟ
Freddy สาม
มานั่งกลางดิ
ดี้สามในคืนที่ห้า
คิวนั่งกลางดิ
ในอี พี สองแต่คืนที่ห้านะครับ
ไอคิวนั่งกลางดิ
เออ
เราจะมาโชว์ความสยองกันอีก
โอ้ครับ
ไม่รู้
จากรอบที่แล้ว
ยอง
เพราะว่าเนื่องจากพัดที่แล้วเราโดนยงหลอกไป
ยอง เขาพูดก่อนต้องเปิดรายการเขาพูด ไม่รู้นะว่าความสยองหรือความฮาคลิปก่อนเราได้ดูกันไปแล้ว มีคำหยาบหลุดไปนิดนึงแต่ก็ขออภัยในการผิดพลาด หลุดนะครับมา
เพราะ
ไม่เป็นไร
เรา
ว่าเกม
หลุดไป
มาเริ่มกัน
แม่งน่ากลัว
เรื่อย
เลย
จริงๆ ตัวอัดหลุดปะวะ ดูดีๆนะตัวอัดอย่างนี้มันหลุดได้
มันหลุดได้
เออเออเฮ้ยคิวเอ้ยไอ้นั่นคิวไอ้นั่นดิ
เปิดเสียงโทรศัพท์ทำไม
มองหน้าหาเรื่องกลัว
เฮ้ยเพิ่มเพิ่มเสียงดิคิวมันจะได้ตกใจมากขึ้น
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
แสงมันเข้า
ฮัลโหล
เว้ย
เออ
เฮ้ยเราอัดคลิปไปด้วยเกิดวันนี้เฮ้ย เรามาอยู่กับพัดลมคู่ใจ
นี่โอ้เนอะ
เอาวางสายทำไมคุยกับไอ้กล้องอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวมันมาเร็ว ถามคิวแล้วแล้วเปิดค้างมันจะมาเร็ว
ไม่เกี่ยว อันนี้มันสอนเรา
มันจะเรียกมันจะเรียก
เอาเอ็งกดเริ่มใหม่อะ
คิวเรารู้ละเองอยู่บ้านไหน
อ๋อเปล่า
อัดอยู่อัดอยู่
มีบุรี ฮัลโหลฮัลโหล
งาน
เออ
เฮ้ย
audio
กู
เลย
กูพากกูพากเฮ้ยให้กูพากหน่อยวิไม่ได้พากเลย
ก็พาสิ
อืมอืมอืม
บอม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 
ตืด ตืดอ่ะอ่ะนั่นไง
ไอ้เย้ย
เป็นเป็นคอมเบอร์
อะไรเนี่ยจอแดงอะเนี่ย
แล้วนี้เราก็มาอยู่กันเหมือนเดิมสามคนนะครับ
วันนี้เราก็อยู่ด้วยกันเหมือนสามคน
หลังจากสี่วันหลังจากสี่วันที่แล้วเกิดเหตุการณ์ Five Nights at Freddy
เฮ้ย
โอ้ยน้ำหกแล้วสะดุ้ง
โอ้น้ำ
อ่ะน้ำมือน้ำมือ
เฮ้ยกินอะไรเฮ้ยกินอะไร กินอะไร
อะไรไม่ไหม้
ช่างมันเถอะเรามา cast เกมต่อ
สักพักเราระเบิดตู้ม
เรามาอยู่กันสามคนคุณโจคุณคิวแล้วก็คุณคิวอีกคนหนึ่งนะครับโอ้เนี่ยมันจะมีหลายคิวมาถึงไหนแล้ว
เอาเลยแล้ว
เอาเลยครับมาเป็นคอมโบมาเป็นคอมโบเลย
ซึ่งคุณเต้ย ซึ่งคุณเต้ย ซึ่งคุณเต้ยเขานั่งกินน้ำอยู่ซึ่ง
ถ้าคนเต้ยเขามาใหม่
ซึ่งพรุ่งนี้เราจะถ่ายทำตัวเองนะครับ
จะแนะนำตัวเองครับ
ครับ แนะนำตัวเองใครชื่ออะไรมั่งอะไรเอิมเอิมเอิม
แล้วก็
โอ้
แล้วเราแล้วเราจะรวมถึงพี่ยงด้วยนะครับนั่นเนี่ย
เออเลยใช่
พี่ยงพี่พี่ยง
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะให้พี่ยงแนะนำตัวชื่อนามสกุลอะไรชื่อเล่นอะไรบอกมาให้หมดเลยนะครับ
นามสกุลยงชื่อชื่อคนชื่อคนชื่อยง นามสกุลชื่อยงเลขที่ยงโอ้
ชื่อ ชื่อ ชื่อชื่อจริงชื่อพับอะไรนะ
พระเพชร
พับเพชรชื่อชื่อนามสกุลก็คือกายครับพับเพชรกายครับ
เออเลอร์ กล้องเออเลอร์
บ๊อบกราย
โอ้ ตลก
คุณกายชแนล
คุณขายเอ้ยเดี๋ยวสิลิขสิทธิ์
หัวลิขสิทธิ์เลยโอ้ยลิขสิทธิ์ไม่ดี
อืมเราไปอยู่กับตีสองแล้วนะครับ
ทีมทีมดอนไม่น่าเปิดเพลงเนี่ย
ซึ่งเราต้อง ซึ่ง part นี้เราต้องผ่านคืนนี้ไปได้ซึ่งไม่รู้ตอนนี้มีตัวอะไรเดินผ่านหน้าห้องเราไป
ก็อย่างนั้น
แต่เราอย่าไปสนใจเลย
จริง
แล้วพี่ลง
ครับ
เพราะว่ามันเป็นพี่พี่เพราะชีมึงย่องเหรอคะ
อัดนะ
ซาบีโบวีโซวีโจ
สักพักไม่มาหวกใส่หน้ามึงชิบหายไววอด
เออ ซาวีโจวี
ไม่
สะดุ้งอีกแล้ว
กูบอก
รอบสองใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยสามแล้ว
บอกแล้วบอกแล้ว
มาเนี่ย
นั่นนั่นนั่นเฮ้ยเสียงเสียงเหมือนช่องลม เสียงเหมือน
โอ้โหย
มากัน
โอ้โห
นี่มันอะไรกันเนี่ย
บ่อยเกิน
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยโอ้โหย ไม่ได้แดกกูหรอก
เกือบ
ไม่ได้แรกกูหรอกื
เก อบ
ทำเหล็กทำเหล็กทำเหล็ก
มันอยู่ตรงหน้าไง
เออบอลลูนบอย
นี่อันต่อไปขอลองเล่นบ้างเลย
ไม่ฉัน
ทำเด็กทำเด็ก
เรียกคิว
ไม่มีทางให้เธอแดก
เฮ้ยเกือบ
มาห้องนี้เดี๋ยวนี้เลย
ฮะ ได้เดี๋ยวผัดกัน
เฮ้ยยังว่า
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยบอกเลยตอนนี้ใครเล่น
ตอนนี้ ตอนนี้คุณคีอนุภาพเป็นคนเล่นแล้วครับต่อไปก็จะเป็นคุณคุณโจนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
แต่
มาแล้ว
ต่อไปจะเป็นคุณคุณโจนะครับแต่ไม่ขอแต่ขอสงวนลิขสิทธิ์ชื่อและนามสกุลนะครับ
ใช่
เราว่าต้อง
มันวิ่งผ่าน
ชื่อจริงและนาม
มาจากช่องแอร์
เฮ้ยมันวิ่งผ่านห้องไปแล้วครับจังหวะนี้
อ่าเนี่ยอ้าวเอายังอยู่
จังหวะ
ล่อมันไปที่อื่นล่อมันไปที่อื่น
จังหวะนี้เนมาเตะเข้าประตูไปแล้วโอ้ยก็สองศูนย์
อ่ะไปแล้วครับ
ล่อไปตรงนั้น
ปัญญาอ่อนละมึง
เรามันเหมือน้ช่องแอร์เลยเสียง
ขางๆไม่ไม่มีไม่มี
ออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
อันนี้จังหวะนี้เหลืออีกสามชั่วโมงนะครับจะหกโมง
หัวเลย
แต่เราจะอยู่ความกับความสยองได้หรือไม่
เฮ้ยชวนมาตรงนี้ทำไมหน้าตรงนี้น่ะ
ไม่ได้
เอ้าก็มันอยู่ตรงนี้ไง
โอ้
หน้าบ้านเราเลยนะชวนมา
คิว คิวเราขอดูหน่อยนะคิว
ไม่งั้นแล้วเราก็ต้องล่อ
ได้
ถ้าถ้า
มา
มันต้อง
คิวเล่นเสร็จอะ
แน่ที่จะล่อไปไกลๆ
Play audio audio error
มา
เฮ้ย
โอ้ย
เลย
เดี๋ยว
โอ้ยเกือบกดแล้ว
พอเปิดมาปุ๊บจบข่าวทันทีเลย
เกือบกดแล้วเขาเขา
เมื่อกี้เห็นตัวอะไรแวบๆไง
โดนมา ไหน
เจ้า
โดนแล้วครับบนนี่
ฮะขอดูหน่อย
เจ็บแค่ เจ็บแค่ game over
โอ้ยชาติไหนมันจะผ่านวะเนี่ย
ขอดูหน่อยดิ
ใครมันพากูกราบตีนเลย
ขอเล่น
มาจังหวะนี้คุณโจเป็นคนเล่นนะครับ
ต่อไปคุณโจเขาจะเล่นนะคะแต่ไม่แต่ขอสงวนชื่อจริงกับนามสกุล
แต่คุณโจเขาจะเล่นได้แค่ครั้งเดียวนะครับ
ใช่เออจะ
ให้เขาเล่นหลายๆรอบหน่อยก็ได้
ให้
ให้หวัดดีล่อเสียงดิ
รายการเป็นสิ่งที่ผู้ชมต้องการ
ไม่ล่อเสียงไง
รออยู่แป๊บนึงเนี่ย
ลืมไปแล้วเหรอรายการเป็นสิ่งที่ผู้ชมต้องการ
คิว คิวล่อเสียงมันจะช่วยอะไรวะ
เจมเจอกับบัวขาวใคร
คือ
ไม่ช่วยให้มันไปไกลๆ
ก็คือเหมือน
ไล่ไปไกลๆตีนเลย
เหมือน
สามารถกับไปมามาเจอบอลลูนบอย
สมมุติว่าเต้ยเป็นยามอ่ะแล้วเต้ยได้ยินเสียงสมมุติว่าเต้ยได้ยินเสียงอะไรมาจากห้องครัวอย่างเงี้ยเต้ยเต้ยก็ต้องเดินไปดูถูกป่ะ ก็อันเนี้ยก็เหมือนกัน ก็คือถ้ามันได้เสียงมันก็ต้องเดินไปดูว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนั้น
ต้องล่อเสียง
ต้องรอเสียงก็เสียงพังก็ต้องซ่อมอยู่ดี ตอนนี้เราจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นเราจะฟังเพลงเพลินๆแล้วมึงจะขอเท้าหาพ่อเหรอ
เฮ้ยแต่กูโพสเป็นจังหวะไง
ชิวหกนาทีแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ห้านาทีนะ
แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดเฮ้ยเดี๋ยวติด
เดี๋ยว ฮะ
ติดลิขสิทธิ์
อะไร
เนี่ยไอ้เปิดเพลง
ไม่เป็นไร
ติดมันไม่รู้ด้วย
เฮ้ย แต่แค่กูสงวน
หกเดือนนะว้า
โอ้ มันโอ้แต่
เฮ้ยอย่าพูดไม่ต้องน้องทำพูดจนกว่าจะจบเพลง ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ติดลิขสิทธิ์
ไม่ทำให้ตก กูไม่เห็นเป็นที่อะไรเลย
หกเดือน
โจมันทำให้ตกใจไง
อะไรอ่ะหกเดือนติดลิขสิทธิ์
ทำไมอ่ะ
หกเดือน
ทำไม
ก็ลง YouTube เข้าไปดู channel ตัวเองได้ไม่มีใครสามารถเข้าไปดูได้เลย
เฮ้ย
อะไร
ช่องลมอ่ะ
ปิดแล้ว
เดี๋ยวมึงไปดูก่อนบางช่องมึงยัง
เออรู้แล้ว
เสียงอะไรวิ่งวิ่งอ่ะ
ไม่ได้ปิด
อืม
วิ่งวิ่งช่องลมหรือเปล่า
เฮ้ย
นิ่งดิ
แล้วมึงไปดูช่องลมไอ้เหี้ย
รู้แล้ว
มึงดูใหม่ดิ
ปิดยัง ไม่ใช่ปิดไอ้ช่องที่แม่งไม่อยู่น่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ดูหมดแล้วเมื่อกี้
เอ้า
นั่นไงกูว่าแล้ว มันอยู่ช่องลมไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วแม่งมา
บอกแล้วช่องลมมันสำคัญที่สุดแล้ว
อืม
ตอนนี้คุณโจสร้างแรงกดดันมากเลยค่ะ
โดนดันมากเลย
เมื่อกี้มีตัวอะไรมีอยู่ข้างหลังด้วย
ไม่ได้แดกเอ้ย
โอ้ โอ้ my god
นั่นไง ว่าแล้วไม่มีตัวอะไรอยู่ข้างหลัง
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
พี่หมี
คนคนถ่ายไม่รู้เรื่องหาเลยคือนั่งแค่นั่งกินน้ำอยู่อย่างเดียว
พี่หมีมา
ตอนนี้อากาศร้อนครับเมืองไทยอย่างงี้
ใช่ครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็ถึงสงกรานต์แล้ว
สงกรานต์นี่สวรรค์ของเราเลยทีเดียว
นั่น ใช่ครับ
สิบปีข้างหน้าจะมีหิมะตก
โอ้
โม้แบบโม้โม้ ไม่ใช่พวกพอผ่านไปสิบปีหิมะตก ไอ้มาแล้วบอลนี่
แจกแมว
บอลนี่
เราจะไม่ดูเขาทีที
ยังไงก็โดนแดดอยู่ดี
กดผิด ไปกดหยุดถ่ายทางนั้น
ไม่เอาหยุดแล้วไง
หยุดอ๋อถ่ายอยู่
ไม่หยุด
เอ้ยเอ้ยไม่ต้องพูด
โอ้ ยังอยู่
กูชับกูชับกูชับ
ไปเลย ยังไม่ยังไม่ไป
ข่าวเลย อ่าต่อไป
เมื่อกี้เห็นมันหายไปแล้วมันก็มาเลย
อย่า
คิวกี่นาที
แปดนาที
แล้วก็ลง part สามแล้วก็ part สาม
ได้อีกประมาณเจ็ด
เจ็ดนาที แล้วก็ part สาม
ต่อไป คนอาจจะเป็นคนเล่นบ้าง
เอาแต่ไปก็ part ต่อรัวๆเลย
ต่อไปคนอาจต้องเป็นคนเล่นใช่ไหม โอ๊ย
เฮ้ย Five Nights at Freddy's สามเพลง
กูเอ้ยไม่ใช่ละ ก่อนอื่น
เพลงนี้ไม่คำหยาบ
What the fuck
เออใครถ่ายใครพูดเลย ไอตัวสีอะไร
พูดดิพูดดิ
ไอตัวยามมาแหละ
เออเฮ้ยเฮ้ยกล้องเป็นอะไรอ๋อกล้องอยู่นี่อ้าไปแต่ไหนแล้ว
ไอยามม่วงอ่ะ
เฮ้ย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 อะไรเอา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าไม่เอาคันที่ขาวนั้นไม่เอา
อะอะไม่เจอ เอาอยู่ห้องนี้
ไอเจนั่งอมนิ้ว
อยู่ห้องนี้ก็ไม่บอก
ไอเจนั่งอมนิ้วอยู่ ไอเจเห็นปะล่ะเมื่อกี้
เฮ้ยอีปิดปิดช่องคลิปไก่แล้ว
ซุป
อ๋อเออถูกแล้ว
คลิปไก่กันเดี๋ยวมึงก็ได้แดกซุปไก่อะมึงอะ
เอา ไอ้บ้า
เฮ้ยน้องอย่าเอาหัวไปไม่เอาเดี๋ยวหัวขาดเดี๋ยวหัวหายไม่รู้ตัว
คือแต่ตอนนั้นอะ ตกตกเลย
เฮ้ยพวกอ่ะไม่พวก
โอ้เปียกเยอะ
หัว นี่เห็นไหม
หนาวชิบหายอ่ะ
พี่แม็กไอพี่ไหน
พี่เก่งด้วยพี่เก่งนั่ง
โอ้ยมาห้องนี้ดิไอ้บ้า โอ้ ช่องลม กูตายกูตายกูตาย
มันแล้วแต่ดวงว่าใครจะชนะ
กูตายกูตายตายแน่ๆกูตายแน่ๆตีหนึ่งมันก็เล่นแล้ว
อะไรแบบนี้
แน่อะไม่พวก
โอ้ย
เฮ้ยเกือบอืม
ไม่ได้
อือหือเกือบ ดีนะดีนะที่กดปิดกล้อง เอาไปไหนแล้ววะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอตัวตลก
เฮ้ย
เฮ้ย
ออกไป
ไม่เอามึงอะ
ไม่เอาตอนนี้ไม่ว่าง
ไอตัว ไอตัวตลกมึงอย่าเสือกมึงอย่าเสือกไม่เอามึงมึงมึงเป็นตัวตลกมึงก็ไปแสดงตลกสิ
ไม่เอา ไม่เอา เรารู้จักกันมานานนายเป็นหุ่นเชิด ไม่เอาเรารู้จักกันมานานอ่ะนี่ออกไป
เฮ้ยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดรู้เลย
ออกไปยังวะ ไปยังออกไปแล้วรอเสียงก่อนโอ้โห
ไม่เคยเห็นอุ้ย ตาเลย
เป็นคอมโบเลย
เฮ้ยเป็ดมึงเจอ ใครก็ได้เอากระเป๋าแบนๆอะไปวางกระเป๋ายังไง
เป็นคอมโบเลยนายนายพ่อชียาแดงพ่อชียาแดง
โย เฮ้ยอย่าตกแล้วเลย
เฮ้ยเสียงช่อง กูตาย กูตายกูตายกูตาย
มันต้องใส่หูฟังถึงได้ยินชัด
เฮ้ย
ต้องเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล้องเป็นอะไร กล้องเป็นอะไร
เกมสร้างไม่เสร็จ
ไม่มีอยู่
ไปดูห้องนี้หน่อยเพื่อน
รอไปเข็มห้ากัน เฮ้ยถามจริงแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย
กูรู้อยู่ไหน
เฮ้ย
ห้องแอร์
กูรู้เลยมันอยู่ไหน
เฮ้ย
ถ้ามันไม่หายไม่เจออย่างเงี้ย คิดเหมือนข้าไหม
ไม่มี
มันยังไม่ได้มาข้างหน้าห้องเลย
เฮ้ย
โดน ตกใจ
เจ็บ
พี่สะดุ้งเล่นเกมผี
นั่นไงคอมโบ เป็นคอมโบเลย
ผมดู
อืม
part ก่อนชื่อคลิปชื่อว่ามาเป็นบอยแบนด์นะครับ แต่ผู้ชมก็ยังไม่มีใครมาติดตาม
อื
ก็ติดตามหน่อยนะครับ
ยังไม่รู้เขียน
กรุณากด subscribe ด้วย
แคทแคทใครแค่
subscribe สเกลในทีมโพเตส
สเกลสเกลมันในทีมโปเตแล้ว
เอ็งต้องเขียนว่าไอ้นี่นะ เออไฟเอฟดีสาม
เอ็งเอ็งเขียนว่านี่ S จุด T จุดจุด
จุดเอ็น
ไอ้นี่ S จุด T จุด N จุดแล้วก็
เจ็บ
T V
สิบ
แค่นั้นแหละ
อะไรอยู่พยาง เอ็งจดไหม
กูไม่ต้องจดหรอกตอนหลังกูจำจำได้ไหม
F อะไรนะ
ไม่แน่ไม่แน่ก็ไอคิวส่งมาให้
อะไรจุดมึงนะ
S จุด